สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับหมอดูบอลนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ บวยติดคอ เจ็บเลย นะครับ ราวเข้าไปถึงทรวง นะครับ เขาก็ไม่ได้เล่นดีเดย์อะไรนะครับ บุกมากกว่าครองเกมได้เหนือกว่า นะครับ ดีทุกอย่าง ขาดอยู่อย่างเดียวคือประตู ไม่มาสักทีนะครับ โดยเฉพาะ ดาร์วินนูนเยสนะครับ จดจอนาทีที่เจ็ดสิบสามหลา ไม่มีใครประกบ โล่งๆประตูก็หลุดแล้ว แปลออกไปได้ไง โอ้ยพ่อไม่เข้าใจไม่เข้าใจนูนเยสเลย นะครับ จะอะไรกันนักกันหนา ลูกนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องเข้า มัน โอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงครับ คือเมื่อคืนเนี่ยนะครับ ผมสะบด สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยวิ่งเต็มห้องเลย เมื่อคืนเนี่ยจังหวะนั้นนะครับ ทีนี้พอยิงเขาไม่ได้นะครับ เอาสิครับทีนี้เขาสวนมาแต่ละดอกเนี่ยโอ้โห สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับโดนจริง นะครับโดนเต็มๆเลยนะครับเขาสวนมาแล้วก็เรียบร้อยนะครับเป็นประตู นี่โชคดีนะครับ ที่หลุยส์ดีอาร์ตนะครับ กัดฟันเล่นทางน้ำตา นะครับ หัวจิตหัวใจนะครับหัวจิตหัวใจลูกผู้ชายเลือดนักสู้นะครับยิงเข้าไปตีไข่แตกนาทีที่เก้าสิบ บวกห้า นะครับเรียกได้ว่านะครับ ยิงลูกนี้เนี่ยเขาก็ถอดเสื้อโชว์ให้เห็นข้อความที่เขาพูดถึงพ่อที่ถูกลักพาตัวนะครับขอเป็นกำลังใจให้ดีอาร์ตนะครับยิงเข้าแล้วก็น้ำตาร่วงเลยนะครับ ส่วนผมนะครับ น้ำตาไม่มีหรอกครับ มันแน่นมันจุก โอ้ยพ่อหนุนไอ้หนุนเยส นะครับ โอ้เต็มเต็มเลยผมสองคู่นะครับ ทั้งวิลล่า วิลล่าก็โลกเกินนะครับ ลก ส่วนฟอเรสนะครับ อ่ายิงยิงยิงให้เขาเข้า แล้วยิงแรงยิงหนักประตูก็ประมาทปัดได้นะครับ ปัดได้แล้วบอลมันก็กระดอนไซด์เข้าไปเหมือนเดิมสุดท้ายแพ้ไป นะครับ ไม่เข้าสักคู่เลยเมื่อคืนเต็มๆครับโดนไปเต็มๆ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรก็ว่ากันต่อไปแมตช์หน้ายังมีนะครับ คืนนี้ก็มาแช่งสเปอร์แล้วกันนะครับจะเปิดบ้านพบกับเชลซีนะครับก็ขอให้โปเชตติโน่นะครับ บุกไปยันเสมอได้แล้วกันอย่างน้อยๆก็อย่าให้สเปอร์ไปไกลกว่านี้ไม่งั้นไม่ไหวตายตามลำบาก <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ